กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มนะครับทรงสีทรงสมเด็จนะครับแต่เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ ก็ประซุ้มเช่นเคยนะครับหน้ายักษ์จุนสายด้านบนตาปาดเงานะฮะจุนสายเป็นเม็ดตานะฮะ เขี้ยวก็อันนี้เป็นเขี้ยวสลับปาดสลับจุนนะฮะมันจะเป็นเพราะว่ามันจะเป็นมิติคนละแบบกับองค์เมื่อกี้นี้ ด้านข้างเป็นแข้งสิงนะครับอันนี้ไม่แข้งสิงไม่ได้จุนทรายนะครับแข้งสิงล้วนเลย มันจะเงาเงา ข้างๆเป็นพญานาคนะฮะ พญานาคเสร็จแล้วด้านล่างก็เป็นสามเหลี่ยมลายกระหนกนะฮะ ข้างๆเป็นจุน เป็นยินะฮะยิเป็นขอบนะฮะแล้วก็ลายกระหนก ด้านหลังก็เป็นลายกระหนกด้านล่างเป็น ยิสลับปาดนะครับให้มันดูเป็นเหมือนฐานนะครับ ส่วนตัวพระเป็น ตัวพระนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ปรกโพนะครับหลังยันตรีนะครับปี2521คิดว่าปี2521นะครับ เนื้อเกสรรู้สึกรุ่นนี้จะมี2เนื้อนะครับไม่แน่ใจนะครับ ถ้าดูรายละเอียดของพิมพ์นี้ผมแนะนำไปเอ็มหัดเทพเลยครับคุณเอ็มหัดเทพในช่องเขานี่อธิบายรายละเอียดของพระองค์นี้ ค่อนข้างละเอียดเลยครับจำนวนจัดสร้างแล้วก็เนื้ออะไรบ้างมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยแน่นอนครับเพราะผมก็หาข้อมูลมาจากเพจเขาเหมือนกัน ก็เป็นสายพวกสายเมตตานะครับโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สำหรับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ ฉิมพลีนะครับอันนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับ2521นี่ก็นานนะครับ ปีนี้เขาหลวงปู่โต๊ะเข้ามาจริงๆด้านหลังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ จางๆนะครับไม่ค่อยคมแต่ด้านหน้าค่อนข้างจะคมนะฮะ ตรงนี้จะมีบิดนิดนึง พระเป็นของลูกค้านะไม่ใช่ของทางร้านนะครับ ถ้าใครจะสนใจจะเลี่ยมก็นำพระมาด้วยนะครับที่ทางร้านไม่ได้จำหน่ายพระนะครับผม ตัวกรอบอยู่ที่ 5.96 กรัมนะครับ ก็กำลังดีนะครับพระอยู่ประมาณ 1.5 1.9 เซนนะครับ ถ้าจำไม่ผิดกว้าง 1.5 นะครับยาสูง 1.9 นะแต่พระค่อนข้างจะหนานิดนึงนะฮะ แต่ไม่หนามากครับถ้าเทียบกับนิ้วก้อยเนี่ยตรงข้อนิ้วก้อยก็ค่อนข้างจะชัดนะครับ ไม่เท่าไหร่ ตัวหมายถึงตัวพระนะพระประมาณข้อหนึ่ง พอเลี่ยมเสร็จมันก็เลยประมาณข้อขวาข้อครึ่งก็โอเคนะครับ เทียบวิธีนี้ก็จะง่ายนะครับสำหรับนิ้วก้อยท่านเนี่ยเอาเทียบปุ๊บก็ทรงนี้ประมาณนี้จะอยู่ที่ 5.96 กรัมนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับผมก็ไปฝากกดไลค์ อาจจะไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับแค่กดไลค์ก็พอนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ